ค่ะ วันนี้พบกับnutchaอีกแล้วนะคะ วันนี้nutchaนะคะจะพาทุกคนมาทำวุ้นข้าวเหนียวมะม่วงนะคะ ตอนนี้มะม่วงออกเยอะมากเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาทำแบบนี้ขายกันดีกว่านะคะ เพิ่มมูลค่าให้กับข้าวเหนียวมะม่วงของเรานะคะ นี่ค่ะ แพ็กเกจสวยเลยนะคะ สามารถสั่งซื้อได้ใน Shopee หรือ Lazada นะคะ นี่ค่ะ ค่ะ ข้าวเหนียวมูนข้างล่างนะคะ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการทำกันเลยดีกว่าค่ะ ค่ะ เรามาดูส่วนผสมของน้ำกะทิกันก่อนนะคะ ก็จะมีหัวกะทินะคะ สองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร น้ำเปล่านะคะ สองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร น้ำตาลทรายนะคะ หนึ่งส่วนสาม ถ้วยตวง ผงวุ้นนะคะ ครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ เกลือป่นนะคะ หนึ่งช้อนชาค่ะ แล้วก็นี่คือข้าวเหนียวมูน ดูวิธีการทำข้าวเหนียวมูนดูจากคลิปที่แล้วนะคะ อันนี้เราก็ทำเองนะคะ เราก็มามาใส่ แล้วก็มะม่วงน้ำดอกไม้นะคะ สุกค่ะ เดี๋ยวเรามาทำการต้มน้ำกะทิกันก่อนเลยค่ะ ค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เรานำน้ำเปล่านะคะ ใส่ลงไปในหม้อค่ะ แล้วก็แช่ผงวุ้นนะคะ ในน้ำเปล่า แช่ทิ้งไว้ สิบห้า นาทีนะคะ เดี๋ยวเรามาทำการต้มวุ้นนะคะ ค่ะ เราก็ทำการแช่ผงวุ้นครบ สิบห้า นาทีแล้วนะคะ มาทำการต้มได้เลยค่ะ ใช้ไฟกลางค่อนข้างไปทางอ่อนนะคะ คนเรื่อยๆนะคะ เพราะไม่งั้นเดี๋ยวผงวุ้นจะติดก้นหม้อนะคะ เช็คดูนะคะว่าผงวุ้นละลายดีหรือยัง ผงวุ้นยังเป็นเม็ดอยู่นะคะ เดี๋ยวรอสักครู่นะคะ ทำการเช็คดูนะคะว่าผงวุ้นละลายดีหรือยัง ผงวุ้นไม่ติดทัพพีแล้วนะคะ เติมน้ำตาลได้เลยค่ะ น้ำตาลละลายดีแล้วนะคะ แล้วก็ เติมหัวกะทิลงไปเลยค่ะ ตามด้วยเกลือป่นนะคะ อ่า ก็ ต้มไปสักพักนะคะ ให้ อ่า เดือดตรงขอบนะคะ เดี๋ยวเราก็ยกลงค่ะ ค่ะ วุ้นของเราก็เดือดแล้วนะคะ ปิดเตาได้เลยค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมของวุ้นใสกันเลยนะคะ วุ้นใสนะคะ น่าจะใช้น้ำอยู่ที่ สามร้อย มิลลิลิตร ค่ะ น้ำตาลทราย ครึ่งถ้วยตวงนะคะ ผงวุ้นนะคะ หนึ่งช้อนชาค่ะ อันนี้เราจะไม่ได้ให้แข็งมากนะคะ ไม่ได้ให้แข็งขึ้นรูปเหมือนเราเวลาเราทำวุ้นนะคะ เพราะว่าอันนี้เราจะมีใส่ไปในกล่องภาชนะอยู่แล้ว เพราะเราไม่ได้แกะออกค่ะ เดี๋ยวเรามาทำการแช่วุ้นเลยนะคะ ค่ะ เราจะทำการแช่วุ้นพักทิ้งไว้ สิบห้า นาทีนะคะ ครบ สิบห้า นาทีแล้ว เดี๋ยวเรามาทำการต้มกันค่ะค่ะ ตอนนี้วุ้นใสของเราก็ครบ สิบห้า นาทีแล้วนะคะ ก็มาทำการต้มได้เลยค่ะ คนไปเรื่อยๆนะคะ คนไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าผงวุ้นของเราจะละลายผงวุ้นของเราก็ละลายดีแล้วนะคะ ละลายแล้วค่ะ ผงวุ้นของเราละลายดีแล้ว เติมน้ำตาลลงไปเลยค่ะ ขั้นตอนนี้ปิดเตาได้เลยนะคะ แล้วก็คนให้น้ำตาลละลายนะคะ เราจะได้วุ้นที่ใสนะคะ เห็นไหมคะ วุ้นของเราใสมากค่ะค่ะ เราพักทิ้งไว้สักครู่นะคะ เดี๋ยวเราไปทำการทำขั้นตอนต่อไปเลยค่ะ ค่ะ ขั้นตอนนี้เราก็นำข้าวเหนียวนะคะ มาเกลี่ยลงไปในพิมพ์ของเรานะคะ ไม่ต้องกดนะคะ ไม่ต้องกดเขาให้แน่น ก็คือเกลี่ยให้ให้ทั่วๆนะคะ เราจะวาง ไม่เยอะนะคะ เราก็จะใส่ประมาณนี้ค่ะ เพราะว่าเราจะใส่กะทิให้มันท่วม เราจะใส่กะทิให้มันท่วมตรงนี้นะคะ กะทิเดี๋ยวเรารอให้เขาอุ่นๆสักนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเรามาทำการหยอดค่ะ ค่ะ ตอนนี้ กะทิของเราก็อุ่นแล้วนะคะ ก็ทำการหยอดไปได้เลย ค่ะ เดี๋ยวรอเขาเซตตัวนะคะ เดี๋ยวเรามาดู ขั้นตอนต่อไปเลยค่ะ ค่ะ พอวุ้นของเราเซตตัวแล้วนะคะ เราก็มาทำการ ใส่มะม่วงเลยค่ะ ใส่ให้เต็มเลยนะคะ อันนี้ใส่มากใส่น้อยอยู่ที่เราได้เลยนะคะ ค่ะพอเราใส่เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็เอา วุ้นใสราดลงข้างบนเลยนะคะ ราดวุ้นใสให้ทั่วมะม่วงเลยนะคะ แล้วก็เหลือ ช่องไว้นิดนึงเดี๋ยวเราจะราดน้ำกะทิอันสุดท้าย ขั้นตอนนี้เราสามารถจัดได้อีกนะคะ ค่ะเดี๋ยวรอเขาเซตตัวนะคะเดี๋ยวเรามาเท ใส่น้ำกะทิราดตรงข้างหน้าอีกรอบหนึ่งนะคะ ค่ะ วุ้นของเราก็วุ้นใสของเราก็เซตตัวแล้วนะคะ เราก็ทำการ ราดด้วยน้ำกะทิเลยค่ะ เทให้เต็มได้เลยนะคะเพราะว่าของเรามันเป็นฝาโดม เดี๋ยวเรารอเขาเซตตัวอีกรอบนะคะ เดี๋ยวเรามาแต่งหน้ากันนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาตกแต่ง เอ่อ หน้า ไอ้นี่ของเราเลยนะคะ ค่ะ เราจะใช้ วุ้นใส หรือว่า จะเป็นวุ้นกะทิอันนี้ ก็ได้นะคะ ในการเชื่อมเนื้องาน แต่ถ้าวุ้นใสก็จะจะเห็น ชิ้นงานได้ดีขึ้นนะคะ ค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็ แล้วแต่ใครแบบชอบแบบไหนเลยนะคะ หรือจะทำเป็นสี่เหลี่ยมธรรมดาก็ได้นะคะ แล้วก็เอาแบบสีใสๆเชื่อม เขาก็กำลังจะเซ็ตตัวแล้วนะ
เรือเข้าเกาะแล้วก็เที่ยวในช่วงเทศกาลสงกรานต์โดยเรือเสียทำให้เรือจอดลอยลำอยู่กลางทะเลเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อเวลา สิบแปดนาฬิกาที่อุทยานแห่งชาติธารโบกขรณีจังหวัดกระบี่หลังแจ้งเหตุมีเรือนักท่องเที่ยวประสบเหตุใบพัดขาดลอยลำอยู่กลางทะเลใกล้เกาะห้องในพื้นที่ตำบลเขาทองอำเภอเมืองกระบี่จึงนำเรือเข้า ช่วยเหลือพบเรือหางยาวแบบเหมาลำมีปัญหาใบพัดขาดหลุดจากเครื่องยนต์มีนักท่องเที่ยว สิบเอ็ด คนรอคอยความช่วยเหลืออยู่ เจ้าหน้าที่ทยอยนำนักท่องเที่ยวขึ้นเรือของอุทยานพาเข้าฝั่งได้อย่างปลอดภัยทุกคน ส่วนเรือลำประสบเหตุ
ที่เหลือเราก็ทำเป็นลูกเต๋าก็ได้นะคะ
จากข้อมูลพบว่าผู้ประสบเหตุทั้งหมดเป็นผู้หญิง ห้า คน ผู้ชาย ห้า คน และเด็กหญิงวัยสี่ขวบ หนึ่ง คน รวมทั้งสิ้น สิบเอ็ด คน เดินทางมาจากกรุงเทพมาเที่ยวช่วงเทศกาลสงกรานต์ โดยพักที่โรงแรมในพื้นที่ตำบลอ่าวนาง และเช่าเรือหางยาวแบบเหมาลำเดินทางท่องเที่ยวทะเลกระบี่ที่เกาะห้อง ระหว่างเดินทางกลับคืนที่โรงแรมใบพัดเรือเกิดขาดหลุดหายไป จึงโทรขอความช่วยเหลือจนเจ้าหน้าที่อุทยานเข้าช่วยเหลือได้ปลอดภัยทุกคน กองแห่งชาติช่วงเช้าที่ได้รวมตัวประท้วงหน้าสำนักงานของไทยโดยชี้เหตุให้
เราก็จะเชื่อมชิ้นงานด้วยวุ้นใสนะคะ
ยกเลิกการเตรียมปล่อยน้ำปนเปื้อนกัมมันตรังสีจาก
หรือ
เรือฟุกุชิมะ
อาจจะทำเป็นเหมือน
หลังทาง
ราด
ญี่ปุ่น
น้ำกะทิอะไรอย่างนี้ค่ะ
ปล่อยน้ำปนเปื้อนกัมมันตรังสีราวสิบล้านตันจากอ่างเก็บน้ำกว่า หนึ่งพันอ่างลงสู่มหาสมุทรแปซิฟิกในอีกสองปี
ค่ะ
ตัวของว่าน้ำที่
เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาทำการปิดฝากันดูนะคะ
ก่อนที่จะถูกปล่อยลงสู่ทะเลวัฒนกล่าวทำให้เกิดความกังวลว่าการปล่อยน้ำลงสู่มหา
ค่ะ วุ้น มะม่วงของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
ของสมาคมผู้สื่อข่าวด้วยนะครับ
เป็นไงบ้างคะ อันนี้ในส่วนของชั้นของกะทินะคะ อันนี้คือวุ้นใส แล้วก็ข้างหน้าก็จะเป็น วุ้นกะทิอีกรอบหนึ่งนะคะ แล้วก็ตามด้วย มะม่วง เนื้อมะม่วงนะคะ กุหลาบถ้าใครทำได้สวยก็ ก็คือก็ทำได้เลยนะคะ แต่ต้องตัดบางกว่านี้นะคะ นี่ค่ะ ก็จะเป็น ข้าวเหนียวสีเขียว ใส่กะทิ แล้วก็ วุ้นใส แล้วก็มีมะม่วงนะคะ แล้วก็จะเป็นชั้นสุดท้ายก็จะเป็นกะทิตามด้วยเนื้อมะม่วงอีกทีนึงนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นสามสีนะคะ อันนี้ก็จะเป็น สีม่วง สีขาว แล้วก็สีเขียวนะคะ นี่ค่ะ ก็จะเป็นวุ้นใสเหมือนกัน นี่ค่ะ อันนี้จะเป็นสีเขียวใบเตยนะคะ แล้วก็วุ้นใส นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นสีขาวนะคะ ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ในส่วนของกล่องนะคะ เราก็จะได้สายรัดเขา แถมมาด้วยนะคะ นี่ค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะ แมงโก้ นี่นะคะ ก็สามารถทำขายได้นะคะ สามารถทำ หรืออะไรอย่างเงี้ย เพราะแพ็กเกจของเราก็ถือว่าโอเคเหมือนกัน เป็นไงคะ ชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปของนัทด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ